อ้าวสวัสดีครับ
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ เป็ดสยามนะครับผม
เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไปเป็นอายได้บอก
เป็ดสยามนะครับเป็น เปิดใหม่นะครับ ขายเป็ดย่างนะครับ เป็ดย่างโหใหญ่โตมากเลย
สิ่งดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับเป็น
พอ
food court นะครับ ผมอย่างนี้ครับ
ให้พอ
เป็ด ย่างซอสพริกไทยดำเป็ดลมควันครับนี่นะครับ
ใจ เจ้า
เป็น
ฝากคำหักให้ ลอยล่องลงไปพร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง
food court มีข้าวหน้าเป็ดอะไรเกี่ยวกับเป็ดที่นี่มีหมดนะครับผม คนเยอะด้วย
ส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อ
เป็ดสยามเป็ดสยามนะครับ ตอนเช้านะครับ
ว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มัน
เอากินเลย เรียกว่านะครับ ที่นี่นะครับ รวมอาหารทุกอย่างนะครับ ผมที่เกี่ยวกับเป็ดนะครับ ทุกชนิดนะครับ ผม ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ สลัดเป็ดเบเกอร์เป็ด สปาเกตตีเป็ดเป็ดกีตาร์เป็ดแดดเดียวเป็ดพริกไทยดำอะไรที่เป็นเป็ดเป็ดนะครับ ผมที่นี่มาที่นี่นะครับ เต็มที่เลยนะครับ เป็ดอย่างเดียว เป็ดตลอด นี่ครับมาแล้วนะครับบะหมี่หยกเป็ดย่างนะครับ ผม แต่ดูเส้นบะหมี่น่าจะดีเนาะ
หมูทอดเจียงไฮ้
เส้นน่าจะเหนียวนุ่ม
ทอดมันปลากาย ตามด้วยเฟรนช์ฟราย
อร่อยปะครับ เป็ดนุ่มไหม เป็ดนะครับผมเนี่ยจะมีน้ำราดมาให้นะครับ น้ำราดแล้วก็ซอส
ชาไข่มุก
นี่ เลยนะครับ สวรรค์ของคนรักเป็ด
แล้วยังไง
เท่านี้นะครับ เป็ดสยามเป็ดสยาม
กาย จะทำลายไขมัน
ยอดเลย
ให้สลาย ชาบูเป็นไง ร้านอยู่ไม่ไกล เตรียมตัวเอาไว้ เย็นนี้เจอกัน อยากกินอะไร ต้องได้กิน
เส้นเหนียวนุ่มดีไหมครับ
เธอรู้ไหมมันคือความสุข
แต่เป็ดอร่อย
ฉัน นึกเรื่องกินที่
ที่นี่นอกจากจะกว้างขวางนะครับผมก็ยังมี นี่นะครับโคตรกว้างเลยนะครับผมมีร้านขายของฝากนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เพียบเลยครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากไข่เป็ดนะครับผม นี่แล้วก็ของฝากดังๆนะครับ มีที่นี่เลย
ก็อยากกินไปหมด
คุณดูนี่ครับผม ไข่ทองคำ ไง
รักฉันไหม
จัดไป
หัวใจ
ไข่ทองคำก็มีนะครับ ปกติมีไข่ทองคำโอ้โห เป็นไง จัดไป วัตถุดิบนะครับผม นี่พวก เครื่องในต่างๆนะครับ ก็มีขายเลยนะครับผม สุดยอดเลยอันนี้นะครับใครจะมาลองนะครับก็มาได้นะครับผม ก่อนถึงสนามกีฬาประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมร้านนี้นะครับ บะเริ่มเทิมเลยนะครับผมเป็ดสยามนะครับสวรรค์ของคนรักเป็ดนะครับ ดูแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Wongnok นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Wongnok ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
คือความ